สวัสดีครับวันนี้ผมซีโฟเมืองไทยอีกครั้งนะครับวันนี้ผมก็อยู่ในชุดของสายฟรีนั่นเองสายฟรียังไงชุดนี้ผมได้มายังไงนี่เลยครับกิจกรรม Booyah นั่นเองใน Booyah Store นะครับมีให้แลกแล้ววันนี้เป็นชุดของผู้หญิงสายฟรีแล้วก็บิ๊กฟุตอุ้ยบิ๊กฟุตผมว่าเท่พอสมควรเลยนะได้มายังไงโทเค็นตัวนี้ผมได้มาจากนี่เลยครับทอยลูกเต๋าการทอยลูกเต๋าแล้วก็รับโทเค็นมาแล้วก็นำมาแลกของรางวัลต่างๆได้เยอะเลยนะครับนี่พวกล่มอะไรรูปโปรไฟล์อะไรผมก็แลกมาหมดแล้วแล้วก็ชุดแล้วก็บิ๊กฟุตก็ได้มาแล้วนะครับแล้วก็วันนี้ login ก็ได้ตัวละครไปแบบฟรีๆนะอย่าลืมมารับกันด้วยนะครับของฟรีห้ามพลาดเลยสายฟรีน่าจะถูกใจสิ่งนี้นะครับวันนี้ผมก็ใส่เป็นหมัดมังกรมาแล้วก็หน้าผมใส่เป็นหน้าของชุดนี้เลยไม่รู้ชุดอะไรผมก็ใส่มารวมๆกันมาท่าทางที่ผมจะไปก็นี่เลยครับย้อนความหลังหน่อยละกันนี่ชื่อผมก็ใช้เป็นชื่อล่องหนนะครับยังไงถ้าเพื่อนพร้อมกันแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องซีโฟเมืองไทยกันด้วยนะครับถ้าพร้อมกันแล้วเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปในโซนฟรีสไตล์พร้อมๆกันเลยครับตอนนี้ยังอยู่ rank Grand อยู่ครับเดี๋ยวผมให้ดูอันดับก่อนแล้วกัน อยู่อันดับที่ 76 ครับแต้ม 19,710 แต้มอ่ะไปครับโซนฟรีสไตล์ดีกว่า let's go
เพื่อนๆครับวันนี้ Free Fire และ Free Fire Max ขอเสนอกิจกรรมประจำเดือนพฤศจิกายนนี้ที่คุณไม่ควรพลาดกับกิจกรรมลอยกระทง School King ตามคำเรียกร้องที่ขอเข้ามาจากหลายๆคอมเมนต์ลอยกระทงวันเพ็ญดิวเด็ดเพชรเดียวเท่านั้นลดราคาสูงสุดเหลือ1เพชรชุดแฟชั่นตัวละครสีม่วงสุดเท่แฟชั่นเก่าที่เรานำกลับมาขายใหม่อีกรอบนึงกิจกรรมในวันที่ 19 ถึง 24 พฤศจิกายนนี้เท่านั้น นอกจากนั้นพลาดไม่ได้กับ Booyah Day Legendary Custom แฟชั่นชุด EVO ใหม่ล่าสุดเปลี่ยนได้ถึง4สีนะครับกับชุดที่ต้องบอกว่าเป็นแฟชั่นระดับตำนานกับ Alpha Farm Ball ระยะเวลาของกิจกรรมตั้งแต่วันที่ 20 ถึง 26 พฤศจิกายนนี้ 7 วันเท่านั้น พิเศษสุดกับท่าทางใหม่ Booyah Top Up รับท่าทางใหม่ไปเลยช็อป2ต่อ Booyah Day login รับตัวละครใหม่กับรีออนและพิเศษสุดกับวันที่ 21 พฤศจิกายน skin ชุดหัวขาวในตำนานกลับมาแล้วนะครับและทั้งหมดนี้กับไอเทมที่ทุกๆคนรอคอยตลอดเดือนพฤศจิกายนที่ Garena Free Fire Thailand เปิดตัวแล้วกับ skin สุดเท่ใน skin ice wall ฉลอง Booyah Day 2021 กับ skin ice wall รูปหัวกระโหลกสีเหลืองในธีม Booyah Day เพียงเติมครบ 299 เพชรรับเลยทันทีแบบฟรีๆจัดหนักจัดเต็มระยะเวลาของกิจกรรมตั้งแต่วันที่ 23 พฤศจิกายน ถึงวันที่ 25 พฤศจิกายน 3 วันเท่านั้นจัดหนักจัดเต็มกับ Free Fire และ Free Fire Max ที่ Garena Free Fire Thailand
54 คนได้อยู่นะ4คนเนี่ย ไปโชว์ท่าไปก่อน นี่มีท่าใหม่ของมันต้องแอคครับสายฟรียังไงเนี่ยมาแอคท่า <laughs> ไอเสียงหมัดนี่มันแบบปุ๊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 บ เฮ้ยสายฟรีเหมือนกันโชว์ไปไหนแล้วกัน นี่ก็มาดีครับ เฮ้ย เดี๋ยวบอกนึกว่าแรงแกนนี่เซลฟี่หน่อยละกัน เช็ดน้ำตาให้ ไม่ร้องนะไม่ร้องนะเป็นไงผมเช็ดน้ำตาให้เขา นอน ไป นี่สายฟรีจริงๆใช่ไหมเนี่ย ถามจริงสายฟรีจริงๆใช่ไหมเนี่ย ต้องปืนนี้นะครับ UMP เฮ้ยมีคนมีปักธงเยส KOG เฮ้ยมีปักธงได้ว่ะทุกคนเฮ้ย ปักธง นักแข่งนักแข่งนักแข่ง เจเค โคตรเอาโคตรเอา เฮ้ยตึงเกินแอคจุง <laughs> เจ็ดเจ็ด เฮ้ยมีเอฟเฟกต์ด้วยนะเสื้อตัวนี้มันมีเอฟเฟกต์ด้วยนะครับ นี่ปักธงโชว์ไว้กัน เฮ้ยเซลฟี่กัน เซลฟี่หน่อยละกัน นี่เฮ้ยโชว์ท่าไปเลย ต้องท่าดีดิ นี่ ให้หมด ให้อะไรหมดอ่ะ <laughs> นี่ตีไก่ใส่ได้เป็นไง ผมฮะ <laughs> อ๋อเขาเข้า add ผมมาอยู่นี่หว่าคนนี้เขาใส่เสื้อ Free Fire ได้ Free Fire Max โอ้เสื้อตัวนี้ไม่แน่ใจว่าผมมีหรือเปล่านะเฮ้ยใส่เสื้อ Free Fire Max แต่ปลอมตัวมามีแต่อยู่แรงแดงงง มีคน add ผมมา ตึง เฮ้ย ให้สองโอ้โหปากดีแหละไอคนนี้ปากดีแหละ ถึงคนก็ไม่ไหวละ หมายถึงผมอะ รับ add หน่อยครับ ให้รับ add ให้รับ add เฉยมีคน add มารัวๆเลยว่ะทุกคน ผม add คนเดียวอ่ะเปล่าไปเดี๋ยวเราไปห้องต่อไปกันดีกว่าครับทุกคนห้องนี้ก็ โอ้ ไปครับทุกคนห้องต่อไปกันดีกว่าห้องเมื่อกี้เหมือนจะมีการเหยียดเชื้อชาติกันด้วยนะครับผมขออนุญาตไม่เปิดชื่อแล้วกันเดี๋ยวเขาโดนทัวร์ลงนะแล้วเขาก็ตามไปด่านักแข่งเฮ้ยที่ชื่อ KOG เมื่อกี้เขาตามไปด่าต่อนะครับตามไปแล้วก็ไปด่าต่อจริงๆผมนึกว่าเขาด่าผมไหมจริงๆผมเดินออกมาตั้งไกลละมาห้องนี้ดีกว่าไปซีเรียสครับทุกคน เฮ้ย สาวสายเติม2คน นักแข่งยืน หาเดิมพัน โชว์ท่าไปก่อนเลยกันสายฟรีอะไรสายฟรีอะไรมีท่า UMP ครับอันนี้มันไม่ใช่สายฟรีแล้วครับ <laughs> เฮ้ย <laughs> เขาหวัดดีอ่ะอ่ะ เอ้าเขาทำอะไรอ่ะ มาเราปักธงกันเลยดีกว่าครับ เล่นไม่เป็น เทสที่ก็ดาวปักธงเฮ้ย มีคนเดินมา นี่ ไอ้นี่มันเอาอ่ะ เอ๊ะโชว์กันเซลฟี่หน่อยละกัน เฮ้ยเซลฟี่หน่อยละกันเต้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 น B-boy เต้น B-boy เฮ้ย มันปาดรัวๆเลยว่ะมันปาดรัวๆเลยว่ะ เจ็ดกี้ผมว่าละคนนี้ต้องแกนชัวร์แกนชัวร์ นี่แรงแกน lady นะโอ้ยผู้หญิงเหรอ ถ่ายรัวๆเลยว่ะ ถ่ายรัวๆเลยว่ะ นี่ต้องท่านี้เลยครับ ท่านี้ก็เข้ามาแล้วนะครับ299เพชรรู้สึกว่า อย่าลืมเติมกันละครับเพราะว่ามาในเวลาที่จำกัดด้วยนะ เชเฮด อย่างกันนัดกันมา เซลฟี่ เซลฟี่ เซลฟี่เท่ากันแล้ว <laughs> หัวไก่เท่ากันสองคนเลยหัวโตเหมือนกัน <laughs> เฮ้ย รู้สึกลื่นๆแปลกๆไม่ชอบหัวโต พี่ตึงกว่า จริง จริง <laughs> โอ้ยหัวน้องยังใหญ่อ่ะดูดิทุกคน เอ้าทำ อ๋อ หัวอย่างโต เจ็ด ถ่าย นี่ ยัง เฮ้ยพร้อมนี่เนี่ย ถ่ายก็ถ่าย ถ่ายไปอีกถ่ายไปอีก เจสเขามีท่าปืนครบเลยว่ะปักอีก มีคนบอกให้ผมปักอีกว่ะ
Okay.
นี่เป็นไงครับปักธงไปเลยดีครับ แกน2แดง1อ๋อเขาบอกแกน2แดง1เขาย่อให้ว่ะใส่เสื้อฟีนิกซ์ฟอร์สแด้ชีดโคตรตึงคนนี้โคตรตึงใส่ไฮไลท์จีบสาวอยู่ครับดูข้างหลัง เป็นไงเชิญออกแล้ว เรียบร้อย ดังดังดัง ไปครับเดี๋ยวเราไปห้องต่อไปกันดีกว่าปักธงขำๆไม่ใช่เดินปาดคอใส่ปักใหม่พี่ ให้เขาใหม่กันละกัน ก่อนออกไปนี่ <laughs> ไม่มีชื่อไปครับทุกคนไปห้องต่อไปกันเลยดีกว่ามาครับทุกคนห้องต่อไปกันเลยดีกว่าเมื่อกี้ก็ไปเจอแรงแกน1คนแล้วก็แรงแดง1คน ห้องนี้จะเจออะไรบ้างนะ11คนขอท่าอื่นมีท่านี้ดิ นี่เฮ้ยมีคนเต้นเต้นด้วยว่ะมีคนเต้นด้วยว่ะ เจ๊ มีสาวมาต่อยปักธงให้เขาดูดีกว่าปักธงเลยไหมทุกคน นี่ มันแก๊งเดียวกันเราอ่ะมันแก๊งเดียวกันแบบนี้เราคุยกันได้ นอนเอวานี่ปักไว้ไหมปักไว้ไหมเฮ้ยมีคนผมบอกแล้วสายฟรีถูกใจสิ่งนี้ครับ ทุกคนใส่มา4คนเลยเป็นไง แอคจังวะอะไรวะ ก็มีอ่ะครับ
ใช่ใช่
ถ้ามีธงเอาอ่ะเอาอ่ะ นี่ AKA อะไรเนี่ย เฮ้ยเขามีท่านี้ด้วยเนี่ยผมก็มีท่านี้เทียโด โชว์ไปก่อนเลย นี่ ทำทรงอีกโอ้โห ปากดีแล้วกัน ข้างหลังปากดีจัดเลยเซลฟี่แรงเหมือนกัน แกนเปล่าแกนเปล่า ปักธงมอดอะดี แรง อะไรแรงเกินดอกนี้มอดไลก่อน มอดไลก่อน นี่ มีแต่คนแอดมาวะทุกคนโอ้ยห้องแต่ว่าห้องคนเยอะมาก ห้องคนเยอะมากเข้ามาปุ๊บปักธงใส่ก่อนเลย นี่ มอดโง่นี่มอดโง่เหรอมอดโง่เหรอเต้นโชว์ไปหนึ่งที UMP โชว์ UMP ไม่มีแล้ว ร้อง ไม่มีแล้วร้องอะดิ มีดีแต่เอ็ก ปากดีด้วยนะปากดีจัดปากดีจัดทำไมเหรอ จะเอ็ก หนูพี่อะไรนะเรียบร้อยหัวโตจะแอค ไป ใครตีหัวโตทั้งห้องเลย แต่ห้องนี้ผู้หญิงเยอะนะผู้หญิงใส่พี่เดี๋ยว ไปเล่นไกลๆไป <laughs> เอาไหม มันถามผมมันถามผมไม่ได้เลยไอ้คนนี้ ปากดีซะแหละ นี่ โชว์ท่ากัน ก็มาดิครับ ไม่กล้ากับกลัวดิได้น้อง ได้ <laughs> ได้น้องใครกระจอกจัด เอาเลยเอ้ยมีคนเชียร์แบบนี้ผมเอาชัวร์ แอดมาหนุ่ม เหมือนไปปาดคอใส่ใครอีกแหละ เข้าไปเลยดีกว่า เจอกัน รับแอดยังอ่ะ โอเคเขารับแอดละ ปากดีแหละธงมัด เมนเด็กใต้ออกมา <laughs> ผมยังไม่ออกก็ใช่ รอผมออกด้วยนะมาเดี๋ยวผมเล่นเต็มที่เลย ไม่รู้เขามาหรือยัง เขาไปสร้างรอแล้ว อ๋อนี่ไงชวนมาละ เข้าไม่ได้อ่ะ โอ้ย ชวนมารัวๆอย่างกับผมจะหนี มาผมอยากเจอเหมือนกันในพวกปากดีๆน่ะผมจะยิงให้พุนเลย รอเขาส่งเลขห้องมานะครับเขาจะรู้ว่าเล่นในคอม ไม่ <laughs> เป็นไร อย่าไปหวั่นครับทุกคน
2,000 years later.
อยู่ไหมเนี่ย ส่งมาแล้วส่งมาแล้ว เดี๋ยวดูรหัสผ่านก่อนนะ1 2 3 4ค้นหาปุ๊บ ก็กดเข้าชม ถ้าใครเล่นในคอมน่าจะรู้ดีนะครับว่าถ้าเขาไม่ได้เปิดแบนคอมไว้อันนี้ไงรอให้เขาดูถ้าเขาไม่ได้เปิดแบนคอมไว้มันก็จะเข้ายากหน่อย อ๋อชื่อล่องหน ชื่อผมล่องหน <laughs> แค่ชื่อเกียนแล้วครับ อย่าลีลา ท้าผู้หญิง1-1ว่ะ เขาน่าจะรู้ว่าผมไม่ใช่ผู้หญิงอะมาครับทุกคน มาพร้อมแหละขอแบบเล่นไม่เหลี่ยมก็พอว่าเจอแบบส่วนใหญ่ก็เจอแต่เหลี่ยมใส่อะจะแพ้ปุ๊บเหลี่ยมใส่ปั๊บแพ้คือแพ้ครับผมแพ้คือแพ้ผมไม่มีเหลี่ยมใส่อยู่แล้ว นิดเดียวเลยนะทุกคน มาดิเอาไปก่อนวินแรก นี่มาดิปักธงใส่ได้ หมันไส้ <laughs> ปากดีสุดผม <laughs> อินไปหน่อยด้วยดีครับทุกคนสองเลย ผมเน้นชนะเลยนะผมจะปิดสกอร์ให้ไวที่สุดครับ โอ้โห หมวกแตก มาดิ มาดิ ยิง2 เม็ดติดหัว2 เม็ด เอ้ย 2-0 เอาว่ะทุกคนอย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจผมจริงจังมากแบบนี้แป๊บหนึ่งนะเหงื่อมือออก <laughs> ขอเช็ดมือแป๊บ มาต่อเลยดีกว่าครับทุกคน ผมจริงจังแล้วแหละผมจริงจังแล้วแหละเรื่องคนนี้ เฮ้ย แต่โดนหัวไปแล้วนะเมื่อกี้ ข้างในอยู่ข้างในอยู่ข้างใน อยู่ข้างในอยู่ข้างใน โอ้โห รอด้วยรอด้วย ขนาดรอเนี่ยนึกว่าจะตึงเหมือนปากก็ไม่เท่าไหร่3-3-0แล้วนะเมื่อกี้ผมโดดไปให้เขายิงเลย ไปครับทุกคน อุ้ย พลาดจริงเมื่อกี้เขายืนผมเห็นเขาเดินรอ ได้ไอ้หนุ่มคนนี้เนี่ยมาแล้วครับ มาแล้วครับทุกคนเขาเข้ามาแล้วเขาเข้ามาแล้ว เขารู้ว่ะเขารู้เหลี่ยมว่ะ เฮ้ย เอาได้ ยิงจะจอแบบนั้นเลยผมนึกว่าเขาจะไม่ยิงไงแต่เขาก็ยิง มันเก็บทุกดอกมันยิงทุกลูก จะตายจะตายเลือด โอ้โห โอ้ยังโดนหัว เอาเรื่องอย่างเงี้ยเนี่ย ทำไปเล่นไป ว่าแล้วมันจะมาทีหลังๆไงนี่มันต้องปราบด้วยซองพวงถูกไหมครับทุกคนเมื่อกี้ผมยิงไม่โดนจริง ขอโทษครับทุกคนผมยังไม่ทำให้ผิดหวังผมจะตั้งใจเล่นที่สุด มาดิ ปักธงหน่อยละกัน นี่มีธงก็ต้องปักครับทุกคนอุ้ยแลกเลื่อนแลกหนองเลยอ่ะโดดไปเมื่อกี้ถ้าผมยิงพลาดหรือว่ายิงไม่ตายผมก็อาจจะตายเองได้เพราะว่าเขาก็สวนหัวมันเหมือนกันเมื่อกี้ จะทำไงได้ล่ะครับลูกกระสุนมันไว ลูกกระสุนผมมันไว มันหลงอยู่นะไอ้วอลใหม่เนี่ยผมรู้สึกว่าวิ่งติดขอบบ่อยอยู่นะมันหลงอ่ะ มันเป็นให้ผมหลงอ่ะเพราะว่าเขาเรียก ทั้งเพื่อนเรียกทั้งพ่อเรียกทั้งผัว
First blood.
นี่ไงล่ะเรียก มันเป็นให้ผมหลงอ่ะ เขาเรียกทั้งผัวข้าผัวขาหรือเปล่า เสียฉัดสายเปย์แล้ว <laughs> ผมติดใจคำนี้แหละครับ <laughs> หันหน้าจอไม่ทันเลยทุกคน ขึ้นบนปะ เอาดิ ยิงใส่ผมผมยิงคืนน่ะ ระยะใกล้ๆอย่างเงี้ย ฮะติดหัว72กับเลือดนิดหน่อยเมื่อกี้ แต่ เห็นเหมือนผมไหมครับเมื่อกี้ผมยิงโดนหัวอยู่นะ
ใช่ใช่
แต่เลือดประมาณ100อ่ะเลือดประมาณ100อ่ะเขาไม่ปั๊มยาเองอ่ะแต่โดนตัวเฉยเลยเมื่อกี้ผมยิงหัวนะผมขอปั๊มยาก่อนนะ ขอปั๊มยาก่อนนะ โอ้โห โดนระยะจูบไปดอกนี้
สุดยอดเลยลูกเพีย
nice ผมจะปิดสกอร์ได้ไหมครับมาดูกันเลยดีกว่าทุกคน แพ้ก็อย่าว่าผมละกัน แพ้ก็อย่าว่าผมละกันผมเล่นเต็มที่ละอีกวินเดียวครับทุกคน ยิงโดนได้ไงไม่รู้ ตาที่แล้วเก็บกดไงยิงไม่โดนตานี้ใส่เลยเม็ดเดียว เดี๋ยวผมจะล้อว่าเขาแพ้ผู้หญิงนะถ้าผมชนะเขานะเดี๋ยวผมจะล้อว่าเขาแพ้ผู้หญิงนะ เรียบร้อย <laughs> ชนะเว้ยชนะเว้ยทุกคนชนะเฉย เฮ้ยแพ้ผู้หญิงได้ไง ปากดีอย่างเดียวเปล่า แต่ก็พอได้ กูอ่อนให้ ยิงหัว เป็น อ้าว นี่ ส่งอีโมจินี่ยิงหัว <laughs> ได้ทีเอาใหญ่ได้ทีเอาใหญ่ไอ้ตาซีโฟได้ทีเอาใหญ่ครับ <laughs> เฮ้ย ร้อนไปดี ผู้หญิงปากดีแหละเป็นไงปากอย่างดีอันไหนดีอ่ะอันไหนเนี่ยอันนี้ละ <laughs> สี่ตัว สี่โตได้แค่ตาเดียวเล่นไปก็ชนะ กูหันได้เฉยๆนั่นแหละอย่าไปหาเรื่องใครอีกล่ะ ไปละ ไปละไปคุยกับมันดีกว่าเพื่อนดีกว่าล้มเพื่อนล้มเพื่อน ไป โอเคครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้แล้วกันผมก็ไป1-1กับเด็กปากดีมา1แมตช์หวังว่าเพื่อนที่ชอบกันนะครับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่องซีโฟเมืองไทยก็ด้วยนะครับอยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ด้านใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ซีโฟต้องขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายจุ๊บๆรักทุกคนนะครับ อย่าลืม
We all deserve the truth.
กดติดตามให้ด้วยนะ
All deserve the truth.
ไปแล้วครับเพื่อเธอ